สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ เข้าสู่การตลาดออนไลน์นะครับ ที่ที่จะเปลี่ยนคุณจากนักเล่นให้เป็นนักล่านะครับ ถ้าคุณพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะครับ วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องแรกนะครับ เรื่อง basic นะครับ ก็คือการตลาดคืออะไรนะครับ เรามาทำความเข้าใจการตลาดแบบรากฐานที่แท้จริง ทั้งแนวดั้งเดิม แล้วก็ยุคสมัยใหม่นะครับ ยุคดิจิตอลยุคไอทีนะครับ เพื่อปูพื้นฐานไปสู่การลงมือทำคำว่าการตลาดหรือ Marketing นี่คืออะไรนะครับ การตลาดคือกระบวนการทั้งหมดที่ทำให้สินค้าและบริการของคุณถูกพบ ถูกชอบ และขั้นตอนสุดท้ายคือถูกซื้อนะครับ อันนี้ก็คือการตลาดนะครับ ก่อนนี้นะครับ หลายคนนะครับเข้าใจผิดเกี่ยวกับการตลาดนะครับ เข้าใจว่าการตลาดคือการขาย จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ การขายเป็นเพียงปลายทางของการตลาดเท่านั้น นี่นะครับ ก็คือ การขาย การตลาด หลายคนนะครับ คิดว่าการยิงแอดเนี่ยเป็นการตลาด แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเครื่องมือของการตลาดนะครับ หลายคนบอกว่าการตลาดคือการโฆษณา การโฆษณาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการสื่อสารทางการตลาดนะครับ หลายคนเข้าใจผิดไปถึงขั้นว่าต้องมีเงินเยอะๆนะครับ ถึงจะทำการตลาดได้ ไม่จริงนะครับ การตลาดขึ้นอยู่กับกลยุทธ์และความเข้าใจลูกค้าสำคัญมากกว่าเงิน เช่นนะครับ เช่นนะครับ สมัยใหม่นะครับ ก็จะมี ซี อี โอ Branding นะครับ Personal Branding นะครับ ก็มี ซี อี โอ ออกมาทำคอนเทนต์นะครับ เจาะตลาดนะครับ ให้คนติดตาม ซี อี โอ แล้วก็ซื้อของของเขานะครับ ไม่ได้ใช้เงินเลยนะครับ ทำผ่าน TikTok ทำผ่าน Facebook นะครับ ทำผ่าน Reel นะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูกระบวนการหลักของการตลาดนะครับ ก็คือข้อหนึ่งนะครับ วิเคราะห์ตลาดนะครับ Market Research ข้อแรกต้องหาความต้องการของลูกค้าก่อนนะครับ แล้วก็คู่แข่ง แล้วก็ช่องว่างที่เราจะเข้าไปทำการตลาดนั้นนะครับ ข้อสองคือกำหนดกลุ่มเป้าหมาย Target Market ว่าเราจะขายให้ใคร เช่น ขายให้เด็กนักเรียนอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ขายรองเท้าอะไรเงี้ยนะครับ ข้อที่สามคือวางตำแหน่งสินค้าคือ positioning สินค้าของเราจะโดดเด่นได้ยังไง ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ทำ เอส อี โอ ติดท็อปสามอย่างเงี้ยนะครับ ข้อที่สี่คือพัฒนาสินค้าและบริการให้ตรงกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการใช้งานจริงๆนะครับ ไม่ใช่ซื้อซื้อไปแล้วใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็นำ feedback กลับมาพัฒนาต่อ ข้อที่ห้านี่คือกลยุทธ์ในการสื่อสาร ตัวนี้คือกลยุทธ์ในการสื่อสาร เช่นนะครับ เอส อี โอ ติดท็อปสาม ท็อปห้า ติดหน้าแรกนะครับ Email Marketing ส่งอีเมลไปนะครับ หรือว่ายิง ad นะครับ ตัวนี้หรือว่าจะใช้ โซเชียลมีเดียเช่น TikTok Facebook นะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ ข้อที่หกนะครับสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับลูกค้าเพื่อให้ซื้อซ้ำและบอกต่อนะครับ ต้องสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนะครับ ทีนี้เรามาดูการตลาดยุคดั้งเดิมกับการตลาดออนไลน์นะครับยุคดั้งเดิมเนี่ย จะเป็นทีวีนะครับ ตัวนี้วิทยุ แล้วก็หนังสือพิมพ์ นี่คือยุคดั้งเดิม นะครับ ยุคใหม่ล่ะ ยุคใหม่เราจะเป็น Facebook นะครับ TikTok นะครับ YouTube Google แล้วก็ โซเชียลต่างๆนะครับ ได้หมดนะครับอันนี้เป็นยุคใหม่ ที่จะเข้ามาก็คือ เอ ไอ อีกตัวนะครับ เรามาเปรียบเทียบกันนะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็คือถ้าเป็น ยุคเก่านะครับ การเข้าถึงเนี่ย พวกทีวีพวกอะไรเนี่ยมันก็จะเยอะแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะเจาะจงลูกค้าได้ แต่ว่าถ้าเป็นการตลาดออนไลน์เนี่ย เรายิงแอดไปเนี่ยแม่นยำมากนะครับ แล้วก็ ทำ TikTok เนี่ยเขาก็จะนำส่งคนที่สนใจในเรื่องนั้นๆนะครับ Facebook เหมือนกันนะครับ YouTube คล้ายๆกันนะครับการวัดผลเนี่ยถ้าเป็นสมัยเก่าเนี่ยเป็นทีวีเนี่ยวัดผลยากมาก เราไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่าเขาซื้อของเราหรือเปล่านะครับ ส่วนดิจิตอลนะครับก็สามารถวัดผลได้ละเอียดเลยครับตั้งแต่ยอดวิวจำนวนคลิกยอดขายนะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับทีวีเนี่ยสูงมากนะครับ วิทยุแล้วก็หนังสือพิมพ์เนี่ยก็พอๆกันนะครับส่วน ตัวของดิจิตอลนี่ก็ถูกมากนะครับถูกมากเริ่มต้นหลักร้อยนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญไม่ใช่การเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับต้องรู้จักผสมผสานกันอย่างชาญฉลาดนะครับ ตัวนี้เราเราต้องผสมกันนะครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างการตลาดที่เห็นในชีวิตจริงนะครับ คุณเคยเห็น การขายรองเท้าใช่ไหมครับสมมุติว่าเราจะขายรองเท้าให้กับ ผู้หญิงนะครับ วัย ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีนะครับพอเขาเข้า Facebook หรือว่าเข้า TikTok นะครับเขาก็จะเห็น โฆษณาขึ้นมานะครับเสร็จแล้วเขาก็สนใจเข้าไปดู TikTok ไปดู Facebook นะครับเขาก็ สั่งซื้อนะครับกดเข้าไปสั่งซื้อ อันนี้คือกระบวนการที่จะทำให้คุณกลายเป็นลูกค้าโดยไม่รู้ตัวนะครับ อันนี้ก็คือการทำการยิงแอดนะครับไม่ว่าจะเป็นใน TikTok เป็น Facebook หรือว่า เป็น Google นะครับ เห็นไหมครับว่ามัน จะสื่อสารกับลูกค้าได้เร็วขึ้นนะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับ เรามาดูว่า สิ่งที่เราต้องจำคืออะไร นะครับ นี้เรามาดูก่อนนะ อันนี้ สินค้านะครับ ต่อไปเรามาดูสิ่งที่ต้องจำนะครับ การตลาดไม่ใช่แค่การขายนะครับ แต่เป็นกระบวนการทั้งหมดที่นำลูกค้า ไปถึงจุดซื้อนะครับ การตลาดเนี่ย ต้องเริ่มจากลูกค้าไม่ใช่สินค้านะครับ ถ้าหากเราเริ่มจากสินค้าสมมุติว่าเราอยากขาย รองเท้านะครับ เราไปซื้อรองเท้ามาเลย แล้วก็ยิงแอดหรือว่า โปรโมทหรือว่าทำการตลาดทำวิดีโอ ขายไม่ได้นะครับ แต่เราต้องเริ่มจากลูกค้าเป็นหลัก ความต้องการของลูกค้าเป็นหลักนะครับ ข้อต่อมานะครับ เราต้องเข้าใจการตลาดก่อน เข้าใจลูกค้า ค่อยมาวางแผนสื่อสาร แล้วก็ปิดการขายนะครับ การตลาดยุคใหม่จะต้องวัดผลได้ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนยอดวิว ยอดคลิกนะครับ หรือแม้กระทั่งการขายนะครับ โอเคครับ เราก็เข้าใจการตลาด กันไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานจริงๆนะครับ เป็นเบสิกของคนที่จะต้องขายของออนไลน์ต่อไปนะครับ ต่อไปผมมีโจทย์ให้นะครับ ให้เพื่อนๆไปทำ ของตัวเองนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ลูกค้าคือใคร นะครับ เพื่อนๆต้องตอบให้ได้นะครับ ข้อสอง ลูกค้าเจอสินค้าของคุณได้จากที่ไหน นะครับ ข้อสาม ทำไมเขาต้องซื้อของคุณแทนที่จะซื้อของคนอื่น เห็นไหมครับว่าการตลาดเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ มันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ แต่ว่าเราต้องทำความเข้าใจ ก่อน ด้วยรากฐานที่แข็งแรงนะครับ เราถึงจะไปสู่จุดที่มันยากกว่านี้ได้นะครับ ดังนั้นวันนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนๆได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิป วิดีโอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆฝากกดติดตามแล้วก็เรียนรู้กันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ